สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาต่อจากคลิปที่2ครับ คลิปที่ 2 ก็คือเรา wiring นะครับ เรื่องของการ wiring จาก PLC นะครับ มาเข้าที่ตัว drive เรียบร้อยแล้วครับ ว่าใช้ input X อะไรบ้างของ PLC นะครับ แล้วก็ใช้ output Y อะไรบ้างของ PLC นะครับ คราวนี้เมื่อเรา wiring เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนะครับ เราจะมา test นะครับ โดยใช้ซอฟต์แวร์ของ PLC นะครับ test ว่า ไอ้ที่เรา wiring อยู่เนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการใช้ซอฟต์แวร์ test ก่อนเนี่ยเพื่อจะเป็นการ confirm ว่า เรา wiring ถูกหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าเราบางคนถ้าเราไม่มีซอฟต์แวร์ของ PLC test บางคนไปเขียนโปรแกรม test เลยเนี่ย บางทีมันก็อาจจะไม่รู้ว่าเรา wiring ผิด หรือเราเขียนโปรแกรมผิดนะครับ แต่เราตอนนี้ Cimon มันจะมีสามารถ test จากตัวซอฟต์แวร์ PLC ของ Cimon ได้นะครับว่า servo ที่เรา wiring เนี่ยก็คือ เราสามารถ jog ได้นะครับว่ามันถูกต้องไหมก็คือเพื่อกันคือซอฟต์แวร์มันไม่ผิดอยู่แล้วเพราะเขาใช้มาแล้ว test มาแล้วนะครับ ถ้าเรา jog จากซอฟต์แวร์หรือทำจากซอฟต์แวร์ของ PLC มันไม่ทำงานนะครับ มันไม่หมุนมันไม่ทำงานแสดงว่าเรา wiring ผิดนะครับ เรา wiring ผิดนะครับ เราเพื่อจะเป็นการ confirm ว่าสิ่งที่เรา wiring ถูกต้องนะครับ ก่อนที่เราจะไปเขียนโปรแกรมจริงนะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคนะครับ ก็คือให้เรา test จากตัวซอฟต์แวร์ PLC ก่อนเพื่อ confirm ที่เรา wiring ถูกต้องหรือเปล่านะครับเราจะมาลองดูกันนะครับ ผมก็จะเปิดโปรแกรมที่ชื่อ Cicon ขึ้นมานะครับ PLC จริงๆใน manual เล่มนี้มันก็จะมีตัวอย่างในการเขียนอยู่นะครับ จะอยู่หลังๆนะครับ เนี่ยนะครับก็คือเลือก position นะครับ ตอนนี้ในเล่มนี้ก็จะมีบอกอยู่นะครับ การเซตค่าต่างๆนะครับ มีบอกรายละเอียดอยู่นะครับเนี่ย ถ้าใคร ไปโหลดในเว็บ Cimon ได้นะครับ positioning control นะครับตัวนี้ PLCS positioning นะครับตัวนี้ ไปโหลดมาได้นะครับเนี่ยก็จะมีบอกนะครับเซตค่าแต่ละค่านะครับยังไงโปรแกรมที่เขียนนะครับ ตัวอย่างก็มีให้นะครับในเว็บไซต์ Cimon นะครับ ก็ไปโหลดมาได้นะครับ มาใช้ได้เลยไป test ได้เลยนะครับ แก้ได้เลยนะครับเนี่ยการ jog นะครับ jog forward jog backward นะครับ ตัวนี้ในนี้ก็มีนะครับ ต่อไปนะครับโปรแกรมผมเปิดขึ้นมาแล้ว ผมก็จะอันดับแรกคือผมมา new นะครับ new โปรแกรมนะครับ ผมใช้ PLC รุ่นนี้นะครับ ก็คือ PLCS นะครับ ตัวนี้รุ่นนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้รุ่นนี้ผมก็ next มา แล้วก็ใส่ชื่อโปรเจกต์นะครับ อันนี้ใส่อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมให้มันตั้ง default เลยนะครับ แล้วไม่มันจะ save ไว้ที่นี่นะครับได้นี่ ถ้าเราไม่เปลี่ยนผ่านใหม่นะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันอยู่ที่ default ที่นี่นะครับโอเคไป คอมผมช้านิดหนึ่งนะพอดีฮาร์ดดิสก์มันแดงนะครับ ยังไม่ได้ ไล่ลบ แล้วก็มาที่นี่นะครับอาจจะเขียนโปรแกรมแล้วก็ new program เนี่ย new program อันดับแรกเราเลือกเป็นสแกนนะเขียนก็คือเขียนเป็น ladder ก่อนนะครับสักอันหนึ่งนะไว้เผื่อได้เขียน ladder ตัวต่อมานะครับผมก็จะเลือกเป็น positioning control ครับ ใส่ชื่อเป็น servo ได้ เราก็เลือกเป็น positioning for PLCS นะครับตัวนี้แล้วก็โอเคไป มันก็จะมาให้เรากำหนดนะครับพารามิเตอร์นะครับ D ตอนใช้ D อะไรนะครับ D 0เราใช้ไปยังถ้าเราใช้ไปแล้วเปลี่ยนใหม่เป็น D 1000ก็ได้นะครับ พารามิเตอร์ start address นะครับ แล้วก็มันก็จะมีให้ปรับพารามิเตอร์2แกนแกน x แกน y นะครับ แล้วก็ตัวนี้ axis x axis position data นี่เป็นการสั่งให้มันวิ่งนะครับ ได้ทั้งหมด 30 ตำแหน่งนะครับวิ่งนะครับ เราติ๊กตำแหน่งวิ่งได้นะครับ อันดับแรกผมจะเซตแค่แกน x ก่อนเพราะเราใช้แกนเดียวนะครับ เราวิ่งเข้าแกนเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับตัว power output type นะครับตัวนี้ให้เราเลือกนะครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ output นะครับ เนี่ยครับ output นะครับ output ก็คือมันก็จะมี active low ไอ้ high active กับ low active นะครับ มันก็จะต่างกันก็คือถ้าเป็น high active เนี่ยก็คือถ้าสมมติว่า y 10นะครับ y 10หรือ y แกน x นะครับแกน y output ครับที่เป็น pulse นะครับ เป็น pulse มาก็คือเป็น high นะครับเป็น high แล้วถ้า direction เป็น low เนี่ยมัน นะครับ ถ้าหมุน forward เนี่ย direction ต้องเป็น low นะครับ แต่ถ้า pulse มาเป็น high แต่ว่า direction เป็น y 11นะครับ เป็น high เนี่ยมันก็จะหมุนกลับทางนะเป็น backward นะครับนี่ก็จะอาจจะเป็น forward reverse ก็ได้นะครับ อันนี้ low เหมือนกัน active low นะครับ active low ก็ ฝั่งนี้นะครับ ถ้าเป็น y 10 y 11นะครับ ก็คือเป็น low มานะครับลงนะครับ เป็น0นะครับ เป็น0แล้ว direction เป็น1นะครับ direction เป็น high นะครับ อันนี้ก็จะหมุน forward กลับกันนะครับตัวนี้ นะครับ เป็นเพามาแล้วเป็น0นะครับ0เป็น0เป็น1มาตรงนี้นะครับ เป็นเพามา แล้วก็ถ้าตัวนี้เป็น low นะครับ active low นะครับ ฝั่งตัว y 11เป็น low นะครับ ก็คือไอ ตัวนี้ก็จะหมุนเป็น backward นะครับ ก็จะสลับกันนะครับ ตรงนี้ คราวนี้เราก็จะมาเลือกนะครับว่า ผมขอเป็น low active แล้วกันนะครับ ส่วนเป็นตัว bias speed at start เนี่ย ก็ไปดูนะครับ มันก็จะมีบอกนะครับ พวกนี้จริงๆเนี่ยเราก็ default ได้นะครับ bias เดี๋ยวดูนะครับ มันคือยังไงนะครับ เนี่ยครับช่วง bias speed ครับตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะเซตเป็น default ตามนี้นะครับ แล้วก็ speed limit นะครับ speed limit value ก็คือ limit เท่าไหร่ก็ default ก่อนตามนี้นะครับ พวก accel นะครับ accel time decel time นะ default ตามนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับ ให้ดูที่นี่ครับ นะครับ acceleration time นะครับ deceleration time นะครับผมขอเป็น default ไว้ก่อนนะครับตามนี้ นะครับ แล้วก็ software limit นะครับ stroke ก็ให้ maximum เลยครับตามนี้นะครับ แล้วก็ speed control current position ก็ให้อัปเดตนะครับตำแหน่งครับ เรามาดูกันที่นี่นะครับที่เหมือนขอให้เป็น default ไปก่อน ผมจะมาดูที่ ตัวนี้นะครับ jog speed ครับ ตัวนี้มันตั้งไว้ที่10,000นะครับ10,000นะครับ ผมลองเปลี่ยนไปสัก5,000ดูก่อนนะครับ50,000 10,000เพานะครับ เพา per sec นะ แล้วก็ อันนี้นะครับ jog แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะมาดูที่ตัว PLC นิดนึงนะครับ ผมจะมาดู PLC ก่อนนะครับ นี่นะครับผมจะมาดูที่ซอฟต์แวร์ เราจะ jog control นะผมจะนะครับ ผมจะโหลดโปรแกรมใหม่ เดี๋ยวผมต่อสาย USB เข้า PLC ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับ ผมจะขอโหลดโปรแกรมแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ผมต่อสายมา connect ที่ PLC แล้วนะครับตอนนี้ครับ connect สายที่ PLC นะครับตรงนี้ เพื่อผมจะดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ผมย้ายจากตัว drive ตอนนี้ drive มัน alarm นะครับ alarm ก็คือ emer นะครับไม่ยังไม่ได้ on ยังไม่ได้ต่อให้มันนะครับ ผมจะมานะครับ เขียน ladder ง่ายก็ได้นะครับ M0 นะครับ เราก็ออก Y emergency ผมต่อไว้ที่ Y ดูได้นะครับ emergency Y 14 Y Compile ครับ <coughs> compile เสร็จแล้วผมก็จะดาวน์โหลดพร้อมกับตัวพารามิเตอร์ที่ผมเซตนะครับ ของฝั่งแกน X นะครับตัวนี้ตามนี้เซตแค่ผมเซตแค่ก็คือแค่ตัว active low นะครับ แล้วก็ speed ของตอน jog นะครับ Next ผมมาดูก่อน connect เป็น USB ไหมครับเลือกเป็น USB นะครับตัวนี้ แล้วก็มาที่ออนไลน์แล้วก็ connect ก็ออนไลน์นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ นะครับอันนี้ผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วคราวนี้ผมมาดูที่ตัว drive ยัง alarm นะครับผมจะ force นะครับไม่ให้มันหาย alarm นะครับ Shift Enter นะครับ อีเมลผมจะจ่ายอีเมลเข้าไปแล้วนะครับจ่ายอีเมลเข้าไปที่ drive แล้ว เรามาดูที่ตัว drive นะครับหายอย่างนี้ drive หาย alarm นะครับ ตอนนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะ force ให้ servo มัน on นะครับ servo on นะครับดู servo on ก็คือ Y12 ครับ ผมจะ force Y12 นะครับเพื่อจะให้ servo on พอ servo on มันจะสั่งให้ ปลดเบรกอัตโนมัตินะครับจากตรงนี้นะครับ DO0 นะครับก็คือ ให้ magnetic brake control นะครับทำงานนะครับ ผมจะสั่ง Y12 on ครับผมก็เขียนเพิ่มออนไลน์อยู่ตรงนี้ได้เลย เอา M มาสักตัวหนึ่งครับ insert แล้วก็ M มา M1 นะครับ แล้วออกเอา I12 นะครับ เอาผมใส่ผิดตัวนี้ I12 ขอดูนิดนึงครับถูกไหมY2 servo on ครับ โอเคผมโหลดไปครับออนไลน์ดาวน์โหลดตรงนี้ โดยที่ไม่ต้อง stop PLC นะครับ ผมจะ on Y12 นะครับ จะได้ยินเสียงตัว รีเลย์ตรงนี้ทำงานนะครับรีเลย์ปลดเบรกนะครับตัวนี้ก็คือพอผม on servo on ปุ๊บเบรกจะปลดอัตโนมัตินะครับ ก็คอยดูใหม่นะครับ ฟังเสียงรีเลย์นะครับผม off ก่อน ครับรีเลย์ผม on ใหม่ นะครับ ตอนนี้นะครับต่อไปนะครับผมจะ test นะครับ ข้อดีของ Cimon ก็คือ มันสามารถเขียน อะไรนะมันจะตรงไหน เดี๋ยวผมขอยืดนิดนึงมันมองไม่เห็น ผมจะมอนิเตอร์นะครับข้อดีของซอฟต์แวร์ Cimon นะครับก็คือ ตรงนี้นะครับเราออนไลน์อยู่นะครับเราก็คือสมมติเรา disconnect อยู่เราก็มาออนไลน์นะครับ ออนไลน์แล้วก็มาที่ตัว servo ตรงนี้นะครับคลิกนะครับขึ้นมาแล้วเรามาที่มอนิเตอร์นะครับมากดมอนิเตอร์เนี่ย ขอย่อตรงนี้ลงไปนะครับเห็นไหมครับ พอเรามอนิเตอร์ได้ pop up ขึ้นมาหนึ่งเนี่ย ไอ้ pop up ตัวนี้มันจะมีฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่เป็นสำหรับ test servo นะครับโดยใช้เป็นซอฟต์แวร์ของ Cimon เองนะครับก็คือเลือกได้ว่าเรา test แกน x แกน y นะครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว confirm ว่าไอ้ที่เรา wiring ไปเนี่ยจาก PLC เนี่ย input output ที่เรา wiring มาหา drive เนี่ยมันถูกต้องไหม ถ้าเราใช้ซอฟต์แวร์ของ Cimon ตัวนี้ jog แล้วมอ servo มันหมุนเนี่ย แสดงว่ามันถูกต้องแล้วนะครับ ก็คือ jog forward backward เนี่ย ถ้าเรา jog แล้วมันทำงานนะครับ แสดงว่า เรา wiring สายถูกต้อง เราค่อยไปเขียนโปรแกรมนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีซอฟต์แวร์ตัวนี้แล้วเราลอง test นะครับ ลอง jog นะครับ ก็คือ test โปรแกรมเขียน jog บวก jog ลบยังไงก็ไม่ออกอย่างเงี้ย เราก็จะไม่รู้ว่าเราเขียนโปรแกรมผิด หรือเรา wiring ผิดนะครับ แต่ถ้าเราใช้ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ confirm ก่อน มันก็จะเป็นการตัดออกไปว่าเรา wiring ถูกต้องแล้ว ถ้าเราเขียนโปรแกรมแล้วมันไม่หมุน ก็คือผิดโปรแกรมเราผิดทางเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือต้องแก้โปรแกรมครับผมจะลอง jog forward ดูนะครับ นะครับ jog forward นะครับหมดแล้วนะครับ แต่มันไปช้านะครับผม stop นะครับ มันไปช้านะครับ มันไปช้าเดี๋ยวผมขอเพิ่มความเร็วนิดนึงเมื่อกี้มันช้ามากนะครับ เมื่อกี้ jog speed เราอยู่ที่เท่าไหร่5,000ครับ5,000มันช้ามาก เอาสัก20,000นะครับเอา max เลย จะได้เห็นนะครับว่ามันหมุน20,000แล้วก็ modify นะครับวันนี้เราออนไลน์อยู่นะครับวันนี้เราออนไลน์อยู่ เราก็ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องดาวน์โหลดใหม่เราออนไลน์ modify ได้เลย ก็ออนไลน์ success นะครับโอเคเราก็ monitor ใหม่ ลอง jog ใหม่นะครับ ดูนะครับจากคราวนี้มันจะเร็วขึ้นนะครับ ดูที่ตัวนี้ครับ เนี่ยไปละ ครับแต่ก็ยังไม่เร็วมากนะครับผม stop วันนี้เริ่มไปนะครับเพาหมุนไปละ ตอนนี้ก็ดูเพาได้นะครับแล้วผม stop ต่อไปลอง backward นะครับ กลับมานะครับวันนี้ครับนี่ก็ถอยกลับมานะครับ แล้วผม stop ก่อนนะครับ สมมติตัวเนี้ยถ้าเราทำตรงนี้ได้ก็คือมันหมุนไปหมุนกลับได้ ตอนนี้เราชัวร์นะครับ ก็คือ confirm 100%ว่าไอ้ wiring สายที่เรา wiring เนี่ยถูกต้องนะครับ เราก็จะได้หายห่วงนะครับ คราวนี้ต่อไปเราก็เหลือแค่เขียนโปรแกรมให้ servo วิ่งกลับหรือตามโปรแกรมที่เราต้องการได้นะครับ ถ้าเราเขียนแล้วมันไม่วิ่ง ก็คือโปรแกรมผิดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว confirm ครับ เดี๋ยวผมลองปรับ speed ใหม่นะครับ ให้มันเร็วกว่านี้นิดนึงจะได้เห็นภาพ นะครับ ผม speed limit นี้ผมมันอยู่ที่20,000ครับ ผมใส่100,000เพิ่มหน่อยครับ เพราะ ball spool มันใหญ่อยู่นะครับ ear pitch มัน เป็น20มิล นี่นะ jog speed ผมใส่สัก50,000 modify Monitor Jog นะครับ forward นะครับ ไปแล้วครับ เร็วขึ้นนิดนึงนะครับตัวนี้ นะครับ stop นะครับ แล้วก็ backward คืน stop นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำให้ดูนะครับ โดยการใช้ตัวซอฟต์แวร์ Cimon นะครับ มอนิเตอร์แล้วก็นะครับมอนิเตอร์แล้วก็ jog นะครับ jog forward ครับ backward ผ่านซอฟต์แวร์ของ Cimon เองนะเพื่อจะเป็นการ confirm ว่าสายที่เรา wiring เนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วต่อไปนะคลิปต่อไปเราก็จะมาเขียนโปรแกรมให้ดูนะครับเขียนโปรแกรม Home Position แล้วก็สั่งให้มันวิ่งตามตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ